มาดูคำสั่ง array กันบ้างค่ะ หรือว่าเราพิมพ์ AR enter ประกอบด้วย rectangular ที่เราจะทำพวกเสาตามกริดนะคะ แล้วก็ path เช่นเราทำระแนง ตามเส้นนะคะ สุดท้ายคือ polar อย่างเช่นเราทำเก้าอี้ของโต๊ะกลม มาดู rectangular ก่อนนะคะ ครูกดนะคะ AR enter หรือ space bar ก็ได้ เลือกที่ rectangular นะคะ จะสังเกตว่ามันจะมีหัวลูกศรไปทางซ้ายกับทางขวา เราลองดึงลงมาข้างล่างดูนะ เห็นไหมว่ามันยืดตามได้ ทีนี้เราไปดูที่ด้านบนนะคะ ลองปรับ ครูปรับคอลัมน์ มันควรจะมี 2 คอลัมน์ใช่ไหม ปรับเป็น 2 แล้วก็ระยะห่างมันอยู่ที่ 2 เมตร หรือ 2,000 มิลนะคะ row ครูมี 3 แถวนะคะ ครูปรับเป็น 3 เดี๋ยวระยะมันเป็น 2 เมตร แต่ว่ามันติดลบเพราะว่ามันลงมาด้านล่างนะ สังเกตอีกจุดหนึ่ง associative คลิกด้วยนะคะ เราจะได้ array เป็นก้อนออกมาแบบนี้นะคะ สมมุติว่าเราอยากจะแก้ไขก้อนใดก้อนหนึ่งเรา explode ได้นะคะ ex plode ค่ะ enter พอเรา explode แล้วนะคะ สังเกตว่ามันจะเป็นชิ้นแยกๆออกมาแล้วนะคะ บล็อกใครบล็อกมัน ถ้าอยาก array แล้วไม่อยากให้มันเป็นก้อนทำยังไง สังเกตดูรอบนี้นะคะ ครูเอา associative ออก แล้วลองกดออกจาก array ดู สังเกตดูนะคะ เป็นก้อนใครก้อนมัน เห็นไหม ต่อไปมาดู array แบบที่ 2 นะคะ แบบ path เหมือนเดิม AR enter เลือกอันที่ 2 นะคะ path ลองคลิกไปที่วัตถุที่เราจะทำการ array มันนะคะ เสร็จแล้วคลิกเลือกเส้นที่เราจะอ้างอิง ครูแยกเป็น 2 เส้นนะคะ จะให้มันวิ่งไปตามเส้นด้านบนน่ะ มันจะมีปัญหาตรงมุมนิดนึงนะคะ ระยะเราสามารถปรับได้นะ อย่างเช่นอยากให้ห่างขึ้น หรือว่าอยากให้แคบลง จะอยู่ที่ตรง between นะคะ อันแรก ๆ เลยนะครูลองปรับเป็น 120 ก็จะห่างขึ้น หรือปรับเป็น 150 มันต้องไปคลิกที่อื่นก่อนนะคะ กด associative ไว้ มันจะเป็นก้อนเดียวกันนะ ครูลองติ๊กถูกออกจาก array นะคะ เห็นไหมเป็นก้อนเดียวกัน สมมุติว่าอนาคตเราอยากปรับให้มันห่างขึ้นนะถี่ขึ้นเป็น 50 หรือห่างขึ้นเป็น 100 ก็ทำได้นะคะ มาดู array แบบที่ 3 บ้างนะคะ แบบ polar เดี๋ยวครูจะทำการ array เก้าอี้ตัวนี้นะ คลิกเลือกที่เก้าอี้ พิมพ์คำสั่ง array เหมือนเดิมค่ะ แล้วเลือก polar คลิกไปที่ตรงกลางนะคะ ถ้าหาไม่เจอไปที่เส้นขอบขอบวงกลมก่อนนะคะ ลองไปที่ดูด้านบนนะ เราสามารถปรับได้เป็น 4 ตัว เป็น 6 ตัว ลองจิ้มไปที่อื่นสักทีหนึ่งค่ะ associate ไว้นะคะ มันจะเป็นก้อนเดียวกัน ซึ่งเราไปปรับได้ที่หลัง สมมุติปรับเป็น 8 ตัว เห็นไหม มันปรับให้ได้ ลองเอาไปประยุกต์กันดูค่ะ